สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญแสตมป์ หลวงพ่อมี วัดมารวิชัย ออกเมื่อปีพ.ศ. 2539 ค่ะสำหรับหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะคะ ท่านเป็นลูกศิษย์นะคะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค แล้วก็เป็นสหายธรรมนะคะ ที่สนิทกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะคะ โดยนะคะตำนานนะคะสำหรับหลวงพ่อมีก็เป็นตำนานในพื้นที่มากเลยนะคะ เรื่องของการปราบผีนะคะ องค์นี้ด้านหลังจะเป็นยันเกราะเพชรนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟค่ะสำหรับท่านที่ชอบใช้ยันเกราะเพชรอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้ให้ไปใช้นะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ